ฮัลโหล ฮัลโหลเจาะเจาะ <laughs> กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเจหมูในช่องเจหมู เจ โอ ทู Official นะคะ ค่ะวันนี้เจหมูมีเรื่องจะมาเว้าอ่าพอดีเมื่อกี้เจหมูไปเบิ่งคลิปของน้องอ๋อมแอ๋มเนาะอ่าน้องอ๋อมแอ๋มลำเพลินนะคะน้องอ๋อมแอ๋มเพิ่นเว้าเรื่องว่าเพิ่นน่ะได้แสน sub แล้วพี่น้อง เพิ่นเพิ่นขึ้นแสน sub แสน subscribe นะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นขอพลังพลังน้องอุ๋งอิ๋งว่าซั่นขอพลังอุ๋งอิ๋งอ่าให้ซอยเพิ่นตอนที่เพิ่นไปเล่นมินิคอนเสิร์ตอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะค่ะไปที่เพิ่นไปนะจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะอืมเพิ่นก็ได้คุยไลฟ์สดเนี่ยแหละพี่น้องคุยคุยวิดีโออ่ะวิดีโอคุยกับแฟนคลับ เพิ่นบอกว่าของเพิ่นน่ะจะจะขึ้นแสน sub แล้วเออแต่ที่นี่เฮ็ดจั่งใดอ่าก็เลยขอแฟนคลับนะคะ ขอแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งอ่าพลังอุ๋งอิ๋ง <laughs> ให้มาซอยแน่เนาะถ้าเพิ่นได้เนี่ยเพิ่นจะอ่าตัดชุดให้น้องเนาะค่ะเพิ่นจะตัดชุดให้น้องอุ๋งอิ๋งอ่าชุดก็คือชุดชุดอ่าที่เพิ่นใส่ไปมื้อนั้นแหละค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นคุยกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วน้องอุ๋งอิ๋งอยากได้นะคะว่าอะไรอยากได้ว่ามันสวยว่าจั่งซี้เนาะว่าพี่อ๋อมแอ๋มว่าเออทีนี้พี่อ๋อมแอ๋มก็เลยว่าเอ้า ถ้าพี่อ๋อมแอ๋มทะลุหนึ่งแสน subscribe นี่ พี่อ๋อมแอ๋มจะตัดชุดให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะออพี่ออจะตัดชุดให้น้องออ <laughs> อะไรพี่น้อง พี่อุ๋งอิ๋ง เออพี่อุ๋งอิ๋งพะนะ <laughs> พี่อ๋อมแอ๋ม พี่อ๋อมแอ๋มจะตัดชุดให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ซึ่งตอนนี้เพิ่นทะลุแล้วพี่น้องทะลุหนึ่งแสนหนึ่งแสน subscribe แล้วนะคะ ด้วยพลังอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งนะคะ นั่นแหละพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อที่เข้าไปซอยกันนะพี่น้องเนาะ เจหมูก็เป็นคนหนึ่งนะแต่เจหมูติดตามไว้โดนแล้ว ติดตามโดนแล้วค่ะ ตั้งแต่สร้างช่องมาใหม่ก่อนหน้านั้นก็มีช่องอื่นก็ติดตามอ๋อมแอ๋มไว้คือกันนะพี่น้องเนาะนั่นแหละ เจหมู <coughs> ก็ติดตามผลงานอ๋อมแอ๋มมาคือกันนะคะเอ่อน้องก็ลำสวยเนาะพี่น้องเนาะอืมเฮาเป็นแฟนคลับ ทุกคนให้ support ทุกคนในสาวน้อยนะคะพี่น้องเออเจหมูก็เห็นสิก็ดีใจนำเนาะที่ได้แสน sub แต่ว่าเจหมูก็ยังบ่ทันได้ฮอดพันอยู่ <laughs> นั่นแหละค่ะ ฝากเด้อพี่น้องฝากแฟนคลับทุกผู้ทุกคนติดตามให้แหน่เด้อช่องเจ๊หมู เจ โอ ทู Official นะคะฝากได้พี่น้อง <laughs> ซอยกันไปนำกันเนาะเอ่อจังมีข่าวมีหยังเจหมูก็จะมาเล่ามาหยังให้ฟังจังซี่ล่ะพี่น้อง